สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันการทำ พิมพ์เส้นประนะครับ บน Microsoft Word นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ถ้าเรา กด ตัวลบนะครับ 3 ครั้งแล้วเรากด Enter ไป 1 ครั้ง มันก็จะขึ้นมา เส้นแบบนี้นะครับ มันยังสามารถทำได้อีกหลายรูปแบบนะครับ ดอกจันก็ได้นะครับ ดอกจันกด 1 ครั้ง กด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็กด Enter ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็กด underscore ด้วยนะครับ3 ครั้งก็กด Enter ก็ได้แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะพิมพ์ข้างบนได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ sharp นะครับ หรือว่าสี่เหลี่ยม กดแบบนี้ แล้วก็ กดมาก็จะได้รูปแบบนี้ยังมีอีกครับ เท่ากับครับ เท่ากับ 3 อันปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มันจะได้รูปแบบที่สวยงามนะครับผมทำตัวนี้ให้ดูนะ อันนี้คือ ลบนะครับ อันนี้ดอกจันก็คือ 3 ครั้งนะครับ ลบ 3 ครั้ง อันนี้ underscore 3 ครั้ง อันนี้ สี่เหลี่ยม 3 ครั้ง แล้วก็อันนี้ก็คือเท่ากับ 3 ครั้งนะครับ ลองไปทำดูนะครับ รับรองว่าเส้นประที่คุณทำจะสวยงามขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ